อ่าต่อมามาเรื่องกกอกมั่งนะครับพรุ่งนี้ผมมีการไปดำเนินคดีกับผู้ใหญ่หมู่สองนะครับที่เป็นผู้ใหญ่บ้านกกอกในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดในกรณีที่ตัวเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน <coughs> ที่อยู่มีบ้านอยู่ติดกับนายชัยพลวิภากับพวกนะครับแล้วก็ตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อ่า เมียก็มีรายได้จากการทำกับข้าวนะครับให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆโดยอ้างว่าเป็นเงิน เงิน เอฟ ซี บริจาคมานะครับได้มีการพบเห็นนายชัยพลวิภากับพวกเนี่ยทำการตัดต้นไม้ตัดบุกรุกป่าสงวนและตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับกลับเพิกเฉยไม่ดำเนินการใดทั้งสิ้นไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ดังนั้นเนี่ยผมนะครับดำเนินคดีกับผู้ใหญ่ในพรุ่งนี้ในข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นข้อหาเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือละเว้นที่สำนักงานปปปซึ่งพรุ่งนี้ผมจะอยู่ที่นะครับศูนย์ราชการอาคารบีกับทั้งวันนะครับจนกระทั่งบ่ายสามมาอยู่ที่กรมราชทัณฑ์นะอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าจัดให้อีกหนึ่งคนนะครับเป็นของขวัญวันตรุษจีนนะครับอันนี้เราไม่ได้แจกอั่งเปาแต่เราแจกคดีให้อีกหนึ่งคนก็คือผู้ใหญ่หมู่สองนะครับบ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดนะมุกดาหารนะครับจะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ พี่น้องประชาชนครับ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดวันนี้ถ้าไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะ มีเรื่องของ ทนายต้ม นะเรื่องของทนายต้ม คือทนายต้มเนี่ยนะครับ นะ เขาเรียกว่าทนายต้มนี่เขาเรียกทนายที่แบบ มีเทคนิคเยอะ แต่เทคนิคที่ใช้เนี่ย เป็นเทคนิคที่ไม่มีใครเขาทำกันในวงการของ นะ วงการทนายกัน นะครับ ดังนั้นทนายต้มเนี่ยนะครับ มีการไป ตั้งเงื่อนไขกฎกติกาในการที่จะรับทำคดีต่างๆนะ โดย มีเงื่อนไขมากมายนะ เรา บอกอย่างนี้เลยครับว่า ระหว่าง ทนายที่หิวเงินกับ คนที่ร้อนตัว นะ มาเจอกันเนี่ย พี่น้องคิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ ผมเรียนไปว่า ในอดีตเนี่ย มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะใช้ยุทธวิธีนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ว่าผมสัมผัสกับคนพวกนี้มาสามปี นะ คนพวกนี้ มักจะมีอะไรที่มันพิสดารคือในการไปบันทึกภาพและเสียง โดยอ้างตัวเองเป็น เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมบ้าง เป็นนักข่าวบ้าง เป็น ทนายความของสภาทนายความบ้าง ทำการไปทำทีไปสอบพยานสอบนู่นสอบนี่แล้วก็บันทึกภาพและเสียงเขา และสุดท้าย นะครับ ก็เอามาใช้ในการต่อสู้คดีให้กับจำเลยของตัวเองที่ตัวเองไปรับออเดอร์มา สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการไปยื่นเอกสารเนี่ยนะ ที่ศาลเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย มีคดีหนึ่งก็คือ อ่า คดีของคุณฟ้าแหละเคยไปยื่นที่ศาลอาญารัชดา นะปรากฏว่าศาลยกคำร้อง เพราะว่า เรื่องนี้ มันเป็นการก้าวล่วงการทำงานของ อ่า ผู้พิพากษา นะครับหรือหัวหน้าศาล ซะมากกว่า คือผมเรียนพี่น้องประชาชนคนใดไม่อาจจะไม่ทราบเราอยากอธิบายให้ฟังว่า <coughs> การขอศาลออกหมายจับ นะครับเป็นเรื่องระหว่างท่านผู้พิพากษากับเรื่องของพนักงานสอบสวน ที่ ต้องมีระดับตั้งแต่ชั้นสัญญาบัตรขึ้นไป นะครับเป็นเรื่องของทาง พนักงานสอบสวนเนี่ยมีหน้าที่รวบรวมหลักฐาน แล้วก็ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับที่มีอัตราโทษเกินสามปี นะครับเกินสามปี และผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมในการที่จะหลบหนีหรือพฤติการที่มี อิทธิพลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะ ดังนั้นเนี่ย ในการที่พนักงานสอบสวนเนี่ยไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ ก็เป็นเรื่องของท่านผู้พิพากษาที่จะมีการ ไต่สวนกับพนักงานสอบสวนอยู่แล้วในขั้นตอนของการขอหมายว่ามีพยานหลักฐานอะไรบ้าง ถ้าหากว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอนะครับที่ทำให้ท่านพิจารณาแล้วมีความเห็นด้วยกับ เนื้อหาในสำนวนหรือเหตุผลของพนักงานสอบสวนท่านก็อนุมัติออกหมายจับให้นะครับ แต่ถ้าท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะครับท่านก็ยกคำร้องหรือท่านก็จะแนะนำให้ไปขออ่าไปทำพยานหลักฐานเพิ่มเติมกลับมาขอใหม่หรือท่านอาจจะแนะนำให้ออกหมายเรียกนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองว่าไปอันนี้คือเป็นกฎกติกาสากลที่รู้กันในวงการของทนายความหรือในวงการที่ในวงการตำรวจนะครับรู้กันโดยทั่วประเทศแล้ว ไม่มีหลักเกณฑ์ที่นะครับ คนที่จะไปทำเรื่องแบบนี้นะครับการที่ ต้องไปทำอะไรสักอย่างให้ลูกความดูเนี่ย ถ้าไม่ทำเลยมันจะเสียฟอร์มเพราะไปแล้วมันถ้าไปทำ action อะไรให้เห็นเนี่ย นะมันก็จะเสียฟอร์ม ดังนั้นเลยต้องทำให้ให้ลูกความเห็น เพื่อให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพในการ ทำเทคนิคไม่เหมือนชาวบ้านเขาในการเรียกเรตติ้งในการเรียกนักข่าวในการเรียกเขาเรียกอะไรเรียกเรียลิตี้ โชว์นะเป็นละครลิงโชว์ให้ลูกความเห็นว่าตัวเองนี่มีความสามารถแต่จริงๆแล้วเขาเรียกการแสดงความโง่โง่แบบโง่เขลาเบาปัญญา คนอย่างนี้เขาเรียกคนโง่ไม่ใช่คนฉลาดนะครับไปทำแบบนี้มันทำให้เห็นว่าโง่บัดซบนะไม่ใช่โง่แบบธรรมดาโง่บัดซบนะ ต้องบอกเลยว่าโง่บัดซบนะครับ ซึ่ง ผมได้ยินมาว่า วันที่สิบสอง สิบห้า สิบสองถึงสิบห้าเนี่ย จะกลับมาใหม่นะจะกลับมาอีกเพื่อว่าถ้าเกิดว่า อ่ามีใครไปขอศาลออกหมายจับ นะใครบางคนเนี่ย ตัวเองก็จะได้ไปทำเรื่องคัดค้านหรือไปโชว์ออฟนะแสดงความโง่เขลาให้อีกนะ ซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ หน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะไปขออย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนทราบนะครับ สิบสองถึงสิบห้าจะกลับมาอีกรอบนึงนะ คงไม่ได้เจอผมหรอกรับรองได้นะเพราะว่า มันเป็นวันตรุษจีนนะคนจีนเขาเป็นวันที่ต้องไหว้เจ้านะครับถึงบรรพบุรุษแล้วก็มีวันเที่ยววันถือนะครับจึงไม่ได้เที่ยวแล้วก็วันวาเลนไทน์เนี่ย เราก็คงไป ให้กับสำหรับคนสำคัญนะสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับ ผมก็อยากฝากบอกว่า บางเรื่องเนี่ย ผมอยู่ในวงการของกระบวนการกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ตั้งแต่สมัย ถ้าพี่น้องประชาชนอาจจะรู้จักดีผู้พันตึงต้องขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านชลอเกิดเทศ ท่านรังสิตยาโนไทย นะครับหรือมือ มือปราบมือพระการมือสืบสวนสอบสวนนะครับรุ่นพ่อนะผมอายุห้าสิบสี่ปีนะครับถือว่าเป็นรุ่นพ่อแล้ว รุ่นพ่อพวกนี้ทั้งนั้นแหละนะ แล้วผมก็มีมีโอกาสโชคดี ได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนักสืบมืออาชีพเขาเรียกว่านักสืบสมัยก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือ เป็นนักสืบที่ต้องขี่สามล้อต้องไปเที่ยวไนท์คลับต้องไปอยู่ที่ ซ่องโสเภณีนะครับในการหาแหล่งข่าวในการหาข้อมูล ในการที่ปลอมตัวเป็นคนกวาดขยะอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้รับการถ่ายทอดสั่งสอนมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับในการสืบสวนสอบสวนนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับในพื้นที่ของคดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีที่ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับมือถือเนี่ยก็เช็คได้ไม่ไม่ไม่สามารถเช็คได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็มันต้องใช้วิธีคือนักสืบรุ่นโบราณก็คือการเผชิญสืบนะครับการเผชิญสืบของของการปลอมตัวเป็นยูทูบเบอร์บ้างปลอมตัวเป็นคนขายของบ้างปลอมตัวเป็นคนขายน้ำบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติในการที่จะลงพื้นที่หาข้อมูลหาข่าวหาเบาะแสคนร้ายส่วนการเก็บหลักฐานทางหน้างานเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นหน้างานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเขาเรียกการตรวจ ดี เอ็น เอ การหาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับส่วนทางด้านร่างกายเนี่ยของเด็กเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นหน้าที่ของหมอนิติเวชนะครับของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับคนที่จบหมอนิติเวชมาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์หรือจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเป็นสถาบันนะครับ กระทรวงยุติธรรมก็ตามนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของการพิสูจน์หลักฐานของของเด็กว่าตายเพราะสาเหตุอะไรอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอนะครับของสถาบันนิติเวชและของอ่าทั้งของโรงพยาบาล รัฐต่างๆนะครับที่มีหมอนิติเวชนะครับ หรือสถาบันของตำรวจหรือของกระทรวงยุติธรรมเขามีกันแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เทคนิคต่างๆเหล่านี้ มันคือจิตวิทยา ในการที่จะล่อเลยล่อเหยื่อออกจากถ้ำนะครับ ผมเองไม่ได้ทำอะไรมากเลย แค่ใช้จิตวิทยาในการนะครับ ไม่กี่อย่างเองนะครับ นะผมบอกได้เลยว่าใช้จิตวิทยาไม่กี่อย่างเอง ก็สามารถทำให้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย นะครับนอนไม่หลับ ภาษาเพียงบอกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะแล้วก็ออกพิรุธออกมาให้เราเห็นอย่างมากมายในช่วงระยะเวลาที่ผมออกมานะครับใช้จิตวิทยาในการสืบสวนสอบสวนไม่นานนะครับก็มีคนแสดงอาการพิรุธออกมาให้เห็นนะครับมีการจ้างนักกฎหมายมีการไปยื่นเอกสารมีการไปขึ้นเขาลงห้วยนะอะไรต่างๆมีการ ทำอะไรทุกอย่างที่มันออกมาเห็นชัดเจนนะครับโดยออกอาการเครียดต่างๆเหล่านี้มันเรียกว่าจิตวิทยาในการ เป็นนักสืบมืออาชีพระดับนะครับโบราณนะอันนี้ผมเรียกเรียนให้ทราบก่อนนะครับ การที่ตำรวจจะออกหมายจับวันที่สิบสี่ สิบห้าหรือไม่นั้นไม่ใช่หน้าที่ผมผมมีหน้าที่คือใช้จิตวิทยาในการหลอกล่อนะครับผู้ต้องสงสัยให้แสดงอาการออกมาให้เห็นให้แสดงพิรุธออกมาให้เห็นนะครับตำรวจจะไปออกหมายจับสิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็เป็นเรื่องของตำรวจไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะเพราะอัจฉริยะไม่ได้เป็นคนไปออกหมายจับนะครับผมเน้นพี่น้องประชาชนให้ทราบก่อนแฟนคลับของชมรมกรรมจะได้เข้าใจว่าเราไม่ใช่มีหน้าที่ไปออกหมายจับนะครับตำรวจนะครับมีหน้าที่ไปออกหมายจับนะนะครับในเรื่องของคดีน้องชมพู่ดังนั้นเนี่ย ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นนายกอไก่ขอไข่พี่นายเอ่ยชื่อแค่เทวดากับนางฟ้านะทำไมถึงต้องคิดว่าเป็นตัวเองล่ะครับทำไมถึงต้องร้อนรนทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นตัวเองจะต้องถูกออกหมายจับทำไมนักกฎหมายจะไม่ต้องคิดว่าลูกความตัวเองจะต้องถูกออกหมายจับวันที่สิบสี่ สิบห้านะผมบอกได้เลยว่า เอาอะไรกับผมอะเออผม ไม่เห็นจะต้อง มีอะไรที่ต้องเป็นหลักประกันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคสืบสวนสอบสวนนะไอ้น้องนะครับ เดี๋ยวให้ทราบว่าไอ้นี่ไปกินปูนร้อนท้องนะอีกคนนึงก็โอ้โหออกอาการ action อย่างเต็มร้อยเลยนะผมเรียนอย่างนี้ว่ามันเป็นเรื่องของ <coughs> เทคนิคการสืบสวนสอบสวนสมัยโบราณนะ ทำไม เองกินปูร้อนท้องดิ้นเหมือนปลา นะเหมือนปลาเลยวะดิ้นเหมือนปลาถูกน้ำร้อนลวกเลยนะ อันนี้แหละผมบอกได้เลยว่าเป็นเทคนิคการสืบสวนสอบสวนที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศเห็น นะให้ตำรวจรุ่นใหม่ๆเห็นให้ตำรวจน้องๆนะที่เป็นนักสืบนะครับเห็นการทำงานของชมรมกรรมว่ามันเป็นเรียกเขาเรียกว่าเป็นการใช้เทคนิคทางด้านจิตวิทยานะในการที่จะสืบสวนสอบสวนในการลงพื้นที่นะครับหาแหล่งข่าวในการทำพื้นที่ทำให้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับออกอาการออก พิรุธข้อสงสัยให้เราเห็นมากมายก่ายกองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะอันนี้ต้องบอกได้เลยว่าการที่คุณจะไปบอกว่ามีนายพรานบอกว่าเด็กขึ้นเองไม่ได้เรื่องของคุณเราไม่เกี่ยว คุณจะทำยังไงก็ช่างแต่เราเชื่อมั่นว่านะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะครับแล้วก็ทีมงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะทำให้คดีนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็นะครับสามารถ ออกหมายจับได้แน่นอนแต่จะช้าจะเร็วไม่ใช่หน้าที่ของอัจฉริยะเป็นหน้าที่ของชุดสืบสวนสอบสวนนะครับและผมบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศเลยว่า บุคคลที่เราเนี่ยต้องสงสัยเนี่ย ไม่ได้มีราคาสำหรับผมเลยนะถ้าผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ผม ไม่ต้องให้ใครไปจับหรอกผมให้จราจรไปจับก็ได้ถ้ามีหมายจับแล้ว มีหมายจับแล้วผมให้จราจรไปจับก็พอคนแบบนี้ไม่มีราคานะให้จราจรไปจับก็ได้ นะครับเอาหมายไปจับให้ดูเลยว่ามีหมาย มึงเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับประกาศปุ๊บ เอากุญแจสับข้อมือไปเลยลงพักเอาจราจรไปเอารถจราจรไปพอแล้วรถตำรวจจราจรไปสองคันพอนะไม่ต้องไปให้ราคาหรอกไม่ต้องไปเปิดจุดกงจุดการไม่ต้องไปเปิดอะไรวุ่นวายหรอกนะไอ้คนพวกนี้มัน คนแบบกระจอกอ่ะ <coughs> ภาษาพวกผมคือคนกระจอกไม่จำเป็นจะต้องเอาเปิดยุทธการอะไรไม่จำเป็นคนพวกนี้ใช้นะตำรวจจราจรไปจับก็พอแล้วนะเพราะมันไม่มีราคามันก็แค่ผู้ต้องหาที่มันเร็วๆตัวหนึ่งที่นะครับทำผิดต่อเด็กฆ่าเด็กแค่นั้นเองมันไม่มีความหมายสำหรับพวกผมเลยพวกผมมองว่านี่คือเป็นขยะนะเป็นขยะที่เราจะเด็ดถ้าเป็นดอกไม้คือเด็ดทิ้งอะไรก็ได้แล้วก็ขยี้แค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นขยะก็เอาไปทิ้งลงถังขยะแค่นั้นเอง ไม่ได้มีความวิเศษวิโสหรือเป็นเทวดาอะไรเลยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องอธิบายพี่น้องประชาชนฟังนะครับว่าหมายจับจะออกสิบสี่ สิบห้าหรือไม่ ไม่ใช่หน้าที่ผมเป็นหน้าที่ของตำรวจนะไอ้ประเภทที่แบบ ไปดักรอสิบสองถึงสิบห้าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่ผมนะจะจับไม่จับไม่ใช่เรื่องของผมนะเป็นเรื่องของตำรวจก็จะจับนู่นก็ได้อีกสามเดือนก็ได้อีกสองเดือนก็ได้อีกเดือนนึงก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกนะแล้วผมก็ไปเที่ยวพักผ่อนของผมนะปิดเพจ ฉลองตรุษจีนเปิดอีกทีก็นู่นอ่ะวันที่สิบหกค่อยเปิดเพจนะช่วงสิบสองถึงสิบห้าเราไปเที่ยวพักผ่อนเพราะว่าเป็นเทศกาลตรุษจีนไอ้น้องนะไปก็ไม่เจอพี่หรอกไอ้น้องรัก นะรู้จักเข้าใจไหม กลยุทธ์ นะกลยุทธ์ในการสืบสวนสอบสวนนักสืบโบราณไอ้พี่เนี่ยอายุห้าสี่หัวล้านแล้วน้องนะสืบสวนสอบสวนมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยคดีแล้วคงไม่ไปทำอะไรให้เองจับได้หรอกเพราะว่ารู้ทางกันอยู่นะครับนะแล้วก็ไม่ต้องไป action มากละครลิงอ่ะนะ ไม่ต้องโชว์มากอีกคนนึงก็โอ้ เนี่ยร้องเก่งเหลือเกิน นะ เหมือน วันนี้ที่เปิดเพลงให้ฟังของนะครับ Workpoint Music นะขอบคุณ Workpoint Music นะครับที่มีการเปิด นะให้ให้ให้เราได้เอาเพลงมาเปิดนะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะ พรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีกวันหนึ่ง วันอังคารก็เหนื่อยอีกวันหนึ่งก็ต้องไปขับไล่ผู้ใหญ่บ้าน ที่โกงเงินกองทุนหมู่บ้าน นะก็ต้องไปขับไล่ออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอีกนะพาชาวบ้านสองสามร้อยคน ไปขับไล่ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งออกจากพื้นที่ไปเพราะไปโกงเงินนะกองทุนหมู่บ้านสามล้าน ประชาชนเดือดร้อนมาร้องให้เราช่วยเราก็จะไปช่วยนะ แล้วก็หลายๆคดีที่จะเกิดขึ้นนะในในอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องไปช่วยชาวบ้านทำงานอีกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย นะความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็ทำการทุจริตคอร์รัปชัน เราก็ต้องปราบ นะตำรวจ ดีๆเราต้องช่วยกันสนับสนุนข้าราชการดีๆอย่างท่านอัยการผู้หญิงเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับหรือนะครับข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมดีๆเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนทำให้นะครับอ่าเป็นเกราะคุ้มกันให้กับข้าราชการดีๆที่มีความตั้งใจรับใช้พี่น้องประชาชนหรือทำงานให้กับประชาชนนะครับอย่างซื่อตรงนะครับถ้าไม่มีข้าราชการดีๆแบบนี้อยู่ประเทศไทยจะจับคนร้ายจำนวนมากได้ไงดังนั้นผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าช่วยกันให้กำลังใจกับข้าราชการดีๆช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับให้ข้าราชการดีๆส่วนข้าราชการชั่วๆเนี่ยก็ฝากถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องนะครับรับปากประชาชนแล้วก็ต้องเอาตัวมาลงโทษตามกฎหมายวันนี้การทุจริตของประเทศไทยสูงขึ้นนะครับตั้งแต่ท่านนายกก็ทราบอยู่ว่ามีโพลมาบอกว่าสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยร่วมมือกันในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันร่วมมือกันปราบปรามการนะแสวงหาประโยชน์ของข้าราชการชั่วๆนะครับแล้วก็ฝากถึงอัยการสูงสุดถ้าท่านไม่ดำเนินการกับอัยการชั่วๆที่ไปข่มขืนเมียชาวบ้านเนี่ยท่านจะถูกผมขยี้ขยี้ขยี้นะครับแล้วก็ฝากถึงท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์และก็รัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินที่มีการซื้อขายกำไล อี เอ็ม นะครับที่พักโทษเนี่ยของเรือนจำสมุทรสาครเนี่ยนะครับซึ่งเรือนจำเนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยนะครับทนายต้มเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนักโทษขวัญใจอ่าเป็นซึ่งเป็นขวัญใจนักโทษยาเสพติดนะครับไม่มีใครสามารถปราบปรามการทุจริตในเรือนจำสมุทรสาครได้นะครับแล้วก็ผมอยากจะฝากถึงเพื่อนผมคนหนึ่งว่า อีกไม่นานคดีของคุณก็จะขึ้นสู่ศาลทั้งนั้นนะครับก่อนที่จะไปรับงานอะไรก็แล้วแต่เอาคดีตัวเองให้รอดก่อนนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวทำไปทำมาเนี่ยนะครับทั้งลูกความทั้งทั้ง คนที่รับคดีเนี่ยโดนด้วยกันไม่รู้ใครโดนใครก่อนนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับแล้วผมฝากนะครับว่า ตั้งแต่ผมถูกฟ้องมาเนี่ยในคดีหมิ่นประมาทนะของนายชัยพลนะครับ ไม่เคยมีการเจรจายอมความไม่เคยมีการเจรจาจ่ายเงินจ่ายทองเพราะคนอย่างผมเนี่ยเอาเงินน่ะให้กับ คดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมให้ทนายผมดีกว่านะครับผมคงไม่ให้คู่ต่อสู้ผมหรอกนะครับแล้วคนอย่างผมเนี่ยสู้ถึงตีกานะถ้าผมต้องติดคุกเพราะการแฉเพื่อชาติและการแฉข้าราชการเหี้ยๆเร็วๆบางตัวผมก็ยอมรับสภาพนะครับอายุห้าสิบสี่แล้วอย่างมากก็ติดคุกก็ไม่กี่ปีนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า <coughs> เรือนจำจะเอาผมไปขังไหมนะถ้าผมไปขังก็ไม่เป็นไรก็ยอมรับสภาพนะ เรื่องทุกอย่างคือทำเพื่อชาติทำเพื่อประเทศ นะครับแล้วก็ทำเพื่อสังคมนะอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดแล้วก็พบกันนะครับในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเร็วๆนี้นะครับส่วนพี่น้องประชาชนที่บอกว่าอ่าจะมีฟ้าสางนี่ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีฟ้าสางได้นะครับแล้วก็ไม่มีหนุมานนะครับลงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า หนุมานเขาไม่ว่างมีภารกิจเยอะนะครับแล้วก็ยุทธการฟ้าสางไม่มีเพราะว่าคงไม่มีราคาสำหรับเรานะครับสำหรับคนบางคนที่นะครับที่พี่น้องประชาชนรอคอยแต่ถามว่าโดนจับไหมโดนจับแน่แต่เมื่อไหร่ตอบไม่ได้นะครับให้มันทรมานไปแบบนี้แหละนะให้มันทนทุกข์ทรมานนะครับให้มันรุ่มร้อนไปใจมันรุ่มร้อนนะครับดังไฟเผาเพราะมันทำชั่วกับเด็กคนหนึ่งอายุสามขวบแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ